ครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับสิพาไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วครับไปเบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับมาต้อนรับอีหลาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไปเบิ่งครับ
ป๊าด
ทักทายแบบลิซ่ากันนะ
คนมารอเต็มเลย
คุณมอโลอย่างนี้
แล้วทำไมโอ้ คนมารอเต็มเลย โอ้ไปดูไปดูโอ้ ไปเลยครับ ป๊าดประวัติศาสตร์ อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปรอ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทางนู้นก่อน
บ๊ายบายฝั่งนี้ก่อน โอ้มีป้ายไฟด้วย
ไฟก็มีมานะครับ
แบบไหนอีก
ขอถ่ายรูปเลยจ้า
ถ่ายรูปหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกนะครับ ป๊าด
ป้ายไฟด้วยครับ
แต่โทรศัพท์ให้พ่อ
ป๊าด แต่
นั่นแหละจ้า
ไปทางนู้นไปเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอก
อันนั้นก็พี่เอก
เวทีทำไมไม่เป็นแบบนี้นี่
จะไปเต้นรถแล้วไปข้างนอก
โว้วคนกรี๊ดเต็มเลยพ่อโจ พ่อโจมาแล้วพ่อโจมาแล้ว โอ้สวัสดีครับปั๊บคุณมารอ ครับผม ป๊าดคนมารอเต็มสนามบินเลยครับทุกคน ป๊าดโอ้ยกระเป๋า อีกแล้วกระเป๋าฉันจะเสียอีกแล้ว
ขอตัวมันสุวรรณภูมิมาได้บ้างไหม
ป๊าด
ลาออกเลย
รอพ่อโจก่อนนะ
ลูกกีมาก
ป๊าดโอเค
เป็น
เซลฟี่เลยครับเซลฟี่ได้เลยนะครับเซลฟี่เลย เซลฟี่เลยครับเซลฟี่เลยครับ พ่อโจพ่อโจมาแล้วนู่นดูพ่อโจมา ได้ยินยังเขา ดู ป้า
โจครับสวัสดีครับ
ว้าว FC
ป้า FC มารอเยอะมากประวัติศาสตร์ ขอบคุณครับผมหมดยัง เอาอีก
เนี่ยว้าว
ป้า ป้าลูกป่ะ โอเคครับป่ะ แม่นู่นเขารอเต็มเลยพูด โอ้ย เขาแล้วน่ะ
โจครับสวัสดีครับ
ป้า ซุปตาไทยแลนด์มานะ ไปครับไปนู่นอ่ะนี่ไป ลืมกระเป๋าแล้วไหมกระเป๋ากันโอเค ไปครับไป
หนึ่งสอง
ไปลูก
อีกรูปนึงครับ
ไปครับนิดหน่อย บรรยากาศสดๆครับทุกคนตอนนี้ที่สนามบิน ป๊าดคนมารอ <laughs> ตื่นเต้นปะ วินาทีประวัติศาสตร์ครับ
มึงคุณหัวหลอกเนี่ย
<laughs> หนูไม่ตื่นเต้นหนูหัวเหรอ
อายคน
ป๊าดคนรอเต็มเลยนี่ป๊าด ไม่นุ้ยชนให้ไม่นุ้ยไปก่อนเดินชนกันไหม ป๊าดรอรับพ่อโจไปนี่ ป๊าดนี่เข้าไปตรงนี้ก่อนป๊าด เฮ้ ป๊าด สนามบินแทบแตกครับ พ่อกานต์ชัย ไหนพ่อโดนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เสียอาร์มเสียอาร์มโอ้สวัสดีครับ แม่บีอยู่ไหนเนาะ ป๊าด
มาอ้างหน้ากันเนาะบัดนี้เนาะ
ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นหน่อยลูก
สุดยอดนะครับมาถึงแล้วครับตื่นเต้นตุ้มตบตบ
มือแรกพอกันโย่ใช้ก่อนตลาดกินซ่าครับ
ตลาดกินซ่าครับ
วันนี้เราเจอกันที่ตลาดกิงซ่านะครับ FC มารอต้อนรับนะครับ
คุ้ม78 บาท
โทรเช็คพี่แป๋วมาหรือยัง
สาวหน่อยแห้งร้อยที่เก่าเนาะ
ชั้น 2 ประตู 3 โทรเลยโทรเลย
แมนครับแมนแมนแมน
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ลำเพื่อนสู้ครับอยู่ไหนครับ
ยอดเลย มาตั้งแต่
ตลาดกิงซ่ารังสิตครับ
เกิด
ปาดอุ้ยแม่บี
เพื่อนแหละเพื่อนแหละเพื่อนแหละ
สวัสดีครับแม่บี
สวัสดีครับพี่เข็มครับ
อ้าว
พี่เข็มครับเดี๋ยวผมขอค้นกระเป๋าหนะครับไม่ได้อย่างมาเนี่ยครับ
อย่าพูดอย่าพูดว่าพี่เข็มเอาของมาฝากพี่นนท์
ฮะ ใช่ไหม
คนพี่พีทด้วย
โอ้
พ่อโดนฝากซื้อชุดในไลน์ไม่ใช่เหรอ
ชุดที่มีหูกระต่ายนะ
หูกระต่าย
อย่าพูดดัง
ติดต่อพ่อเอกอะไรจ้ะพ่อเอกไปไหน
อะไรลูกพ่อเอก กำนันเอกครับกำนันเอก ทางนี้นะครับกำนัน
กำนันเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะเป็นกำนันเอก เอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้สุดยอดเลยครับ
ซ้อมวงนี้มัน
เขาเรียก
สดๆนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
จะไล่ไป
ยายไรไม่มาเหรอ
ต่อหมอไปมาอะไร
ยายไรบอก
แล้วยังดูพูด
ได้อะไรมาบ้าง
โอ้ยหลังคุณหอดกับเผาไทย
ฟ้าเสื้อก็มีอะไร
จะบอกว่า
มีครับมีครับ
FC เลยล่ะ ไหนขอจะรูปได้ลูก
ยิ้มหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อย
ครับ
หนึ่งสอง
เอาพ่อกรรชัยอยู่ไหนดิพ่อ
อย่ามาอ้างอย่ามาอ้างท่านไปน้ำอ่ะ เพื่อนนะ
สวัสดีจ้า
ไม่ได้ไปนะ
พ่อโจ
เดี๋ยวรอพ่อโจ
เรียนผู้สาว
รอกระเป๋านั้นลอยนี่ไหมรอรถ
ตอนนี้เราก็เป็นแล้ว
เออ
โทรยัง
พ่อเอกที่ไหนล่ะ
โทรเลย
อ๋อสวัสดีครับพ่อเอกครับ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อ
เออ
ขวัญใจผู้สาวสักหน่อยได้พอแล้ว
เป็นไงน้องโซเชียลได้ปะ โอ้ครับครับเลยครับ
อยู่จะซื้อก็ได้เงินพอกันใช้เนี่ย
โอ้พี่รันนะจ๊ะฝากให้กันชัยยายไรด้วยอ๋อ
อยู่บอกพ่อกันชัยอยู่ไหนนี่
อยากเขาย่างไปทางไหนเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปรอต้องคุณ
วันบ่ยีหล่ะ
บอกให้ว่า
ทางนู้นอีกได้นี่ FC มารอทางนู้นอยู่ปะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นเนี่ยจะได้กลุ่มนู้นอีกไป อ่ะเดี๋ยวไปของไป ไปเดี๋ยวเดินทยอยออกไป
ไป
ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตร ป้าตรงนู้นอีกแม่
อะไรจัดโทรศัพท์ สวยคนสวยเย็นใจใจอยู่
พ่อมันเป็นอะไร พี่มาทำว่าพ่อเอก
ตรงอีกมีป้ายไฟด้วยลูก ให้เขาไปก่อน ให้เขาเลยป้า ขอบคุณครับยินดีต้อนรับกลับบ้านบ๊ายบาย ไป เซลฟี่มาเลยครับ ป้า
โอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ ป้าคนรอต้อนรับนะศิลปินดังมาประเทศไทย
สาวญี่ปุ่น
พ่อมีของขวัญ
ไปเรียนรักษารักษาจนกลัว
กินทอดแม่กินทอดขอบคุณนะครับ ของพ่อโดนจัดให้เต็มแม็กเลยครับผม
ของฝากเหรอ
แม่นครับ มีชุดกระต่ายหูกระต่ายพี่เข็มจัดมาให้เต็มเลย
ไปเรียนเขาถึงญี่ปุ่นมาประทำ
เจ้า
สวมได้ขี่ป่ะล่ะ
รอบหน้าไปไหมนี่ยุโรป
กดแล้วพอดีมันก็มี
อันนี้เขาให้หนูเหรออ๋อ
สีดา
ได้ขี่ป่ะได้ขี่จักมือได้ขี่จักเดือน
บอ ไม่ได้ขี้เลยนี่
แต่ลิตตัว โอ้ รถติดรถติด
กลับบ้านเลยบ่ลูก
อันนี้กลับเลย
พระเจ้ามาก
หลบทางเลยครับเข้าริมของเราเข้าริมของเราเข้าริมหลบทางเขาหน่อย
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
โอเคแล้วเข้ามานี่ก่อนครับแล้วหลบทางถอยเข้าไปหน่อยนะครับ ไป เราถอยเข้าไปหน่อยนะ ครับ โอเค
เอาแล้วพ่อพูดล่ะ
อย่าเดินอย่าเดิน
ฟังเด้ออยู่ในไร
มานี่ก่อน
พ่อพ่อ
พอ นี่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
โอเค เดินทางปลอดภัยแล้วเจอกัน18รีบไปเดี๋ยวตกเครื่อง
ไปแล้วนะไปส่งพี่
ขอบคุณครับรีบไปเดี๋ยวตกเครื่อง เรารอรถกันนะครับ เอากระเป๋าลงก่อนไหมลูก ได้เลยครับเข้ามาเลยครับ มีอันนี้มาฝากอันนี้ไหม เดี๋ยวต้องเอาไอ้ผ้าห่มออก
พี่พีทมีของฝากหนูไหม
มีครับ
อะไรอ่ะ
ชุดหูกระต่ายตะข่ายครับ
ว่าเอกได้ยังไปฝากไม่หน่อยจ้ะ
อันนั้นก็ชุดหูกระต่าย
เหรอ
ไซส์ 2XL บุญไปเดินหา โอ้ ครับ สวัสดีค่ะ เอา
จับมือซ้ายลูกเก่งนะ
ฟ้าตอนมาส่งยังไม่เป็นไรตอนรับนี่ไหนสวัสดี
เอาโอเคมาเรามันขวางทางปะ
ป่ะรถมายังเราต้องรอข้างนอกพ่อ
ไปหารอตรงไหนอ่ะ
นี่แหละจะออกไปปุ๊บก็ต้องขึ้นรถเลย ฮะ เนี่ย
เราจะไปยังไง
เดี๋ยวพี่เข็มรอหนูอยู่นี่ก่อนแล้วหนูนั่งแท็กซี่ไปเอารถก่อน
ให้รอตรงไหน
เดี๋ยวไปหาที่นั่งรอครับ
ไหนเนี่ยครับมวนบอก
อันนี้ชื่อช่องอะไรนะครับ
เสี่ยอาร์ม JO1 ครับฝากช่องแม่พญาด้วยนะครับ
เสี่ยอาร์มจองพุ่งมากเลยนะ ปีนี้มีแต่คนถามปีนี้เสี่ยอาร์มอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
25เหรอ
ครับผม
ป้าดหรือว่า17 18
ไปปะจ๊ะ